สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีพี่บอลครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับน้าแป๊ะ เห็นน้าแป๊ะก็เห็น MU-X เหมือนเดิมนะครับ ในด้านหลังนี่ถ้าน้าแป๊ะไม่ได้บอกว่าเป็น Active นะ
Active
ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าดูดิ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ในภายนอก
เน้นแต่งแล้วก็ใช้งานได้นะฮะแถมหล่อด้วย
ครับ
by KM Racing นะครับ
แค่ล้อยางก็หล่อแล้ว
หล่อแล้ว
นี่บอกเลยว่า Active ที่ไม่ใช่ Active แล้วนะครับ เพราะว่าน้าแป๊ะเปลี่ยนกระจังก็ไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ตัวชิ้นล่างนี้ก็ทำสีให้เรียบร้อย
อันนี้เป็นดำเงาแล้วครับ
ใช่ เพราะเดิมจะเป็นดำด้านหมดเลย
ดำด้านดำด้าน
นะครับ อันนี้ก็เป็น two-tone หลังคาเสาก็อุดแล้วนะครับ แก้มก็อุดแล้ว กระจกก็เปลี่ยนให้แล้ว
ใช่กระจกนี่ก็เอาของตัวท็อปมาใส่พร้อมแผงข้างดำเงา
ใช่ ไงเก็บให้
เน้นภายนอกเนี่ยฮะเหมือนคล้ายๆตัวท็อปแล้ว
ทุกจุดเลย
ทุกจุดและเน้นใช้งานได้จริง
ดูไม่ออก ใช่ครับ อ่ะ คันนี้ก็เบาๆนะครับ เป็นล้อยางแต่ใส่แบบล้อดี ล้อเบา ล้อแบรนด์ด้วย
ฮะ
แล้วก็ยางญี่ปุ่นด้วย
ดาวแบร์ ของน้าแป๊ะทำโปรจัดโปรไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ มี push start ให้ด้วยนะครับสตาร์ทนอกรถก็ได้
ใช่ อ่ะ มาดูกันนะครับ
<laughs> ครับ
กับล้อ Lenso Venom นะครับ VT7 18 กว้าง
ครับ
9 Offset 0 ก็เป็นล้อเรียกว่าขายดีแล้วกัน ลายแบบนี้ก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ
ผมว่าสวยนะครับ
สวยสวยยิ่ง
มีหลายสีด้วย
มีหลายสีครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีด้าน ส่วนจะเป็นเทากันเงาก็มีนะครับ
อันนี้สีอะไรพี่บอลเทา
เป็นจริงๆเขาจะเป็นรหัสเขาจะเรียก Hyper Black อะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ถ้าเราเรียกเราเข้าใจก็เทากัน <laughs> เทากันด้าน
ของน้าแป๊ะมาเปลี่ยนแต่ดำเงา
เยอะครับ สีดำคนใส่เยอะ
ดำเงา ดำเงา
ดำด้านก็มี
ดำด้านก็มี
สีทองก็มีครับ
ของน้าใส่สีเงินด้วยครับ
มีค่อนข้างหลายสี ใช่ครับ อันนี้เป็นค่อนข้างสว่าง เผื่อใครแบบชอบ clean clean จะเป็น Hyper
ทำเฉพาะ 18ได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ลายนี้จะมีแค่ 18 อย่างเดียว
แล้วรัดด้วยยางโตโย่นี่จบเลย
อย่าง Toyo ST3 ครับ เป็นญี่ปุ่น
ST3
265 60 18 ใช่ครับ
นิ่มเลย แต่ลองดู
อ่ะน้าแป๊ะจะโชว์ push start
push start ครับลองดูครับเหมือนตัวท็อปเลย
อุดรูกุญแจเดิม แล้วก็ push start ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
สตาร์ทนอกรถก็ได้สัญญาณการขโมยด้วยใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะฮะไม่ได้ปอกสายนะครับ
เขาจะเรียกว่าเป็นปลั๊กตรงรุ่น ในด้านหลังก็
เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ
kick start kick sensor ให้หมดเลย
เป็น kick sensor ใช่ รุ่นนี้มาไม่มีฮะจัดโปรพิเศษนะครับสนใจทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับนี่ฮะการโช้คก็ใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นระบบคลิกนะฮะ
ครับ
อุปกรณ์ที่ถอดออกมาก็คืนท่าน FC นะครับเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ
ก็ เรียกว่าเป็นเน้นใช้งานนะครับ push start
เน้นใช้งาน
ฝาท้ายไฟฟ้า ล้อยางสักชุด แล้วก็แต่งหล่อภายนอกให้เหมือนตัวท็อปขึ้นไป
ใช่ ครีบฉลามนี่ก็จูนเข้ากับ
แท้เลย วิทยุเรียบร้อย
ฟอนต์แล้ว รับสัญญาณได้เลย อะไหล่แท้ของตีเพชรนะครับ
ใครที่สนใจก็ติดต่อน้าแปะไปได้เลย
ติดต่อน้าแป๊ะได้นะครับ
น้าแปะอีซูซุ search ยังไงก็เจอ
<laughs> จากฟาร์มวิวเอ็กครับ จัดโปรอยู่นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแปะ